คุณกำลังฟังบันทึกนึกขึ้นได้ Podcast ผมคิดว่าคุณผู้ฟังน่าจะเคยได้ยินประโยคที่ เป็นชื่อหัวข้อของ Podcast ตอนนี้นะฮะ ก็คือเราต่างเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของใครสักคนนะฮะ ผมค่อนข้างได้ยินประโยคนี้มาบ่อยนะฮะ แล้วก็คิดอยู่เสมอนะครับว่า มันก็อยู่กับว่าใครเป็นคนเล่าด้วยนะ คือเรื่องราวที่เราได้ฟังจากใครคนนึงเนี่ยที่บอกถึงความโหดร้ายของใครอีกคนนึงเนาะ ที่จริงๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าอีกฝ่ายเป็นคนเล่าอ่ะ ฝั่งไหนมันจะดูแบบร้ายกว่ากันน่ะ ผมมานั่งคิดๆดูแล้วนะคุณผู้ฟัง ตัวผมเนี่ย ก็น่าจะเป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไร ตัวร้ายในชีวิตของใครหลายๆคนอยู่เหมือนกันนะฮะ ยิ่งกับคนที่เขาไม่ได้ชอบผมเป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วยนะฮะ อันนี้ผมคิดว่าผมคงไม่ได้ผุดได้เกิดนะฮะ ยิ่งถ้าเรียกชื่อผมขึ้นมาเมื่อไหร่นะฮะ ผมว่าเรื่องเล่าที่เราเคยแสดงด้วยกันกับเขาอ่ะ ก็น่าจะมีผมเพียงแค่คนเดียวนะ ที่ทำให้ชีวิตเขาเกิดภัยพิบัติอะไรบางอย่างนะฮะ ในขณะเดียวกันนะฮะ เรื่องที่ผมเคยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังมาหลายๆตอนนะฮะ หรือว่าเรื่องที่ผมกำลังจะเล่าใหม่ให้คุณฟังอีกในตอนข้างหน้าหรือตอนนี้นะฮะ ถึงใครสักคนที่เขาทำให้ผมเสียใจนะฮะ ใครสักคนที่เขาทำให้ผมรู้สึกว่าชีวิตผมมันต้องเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าใครสักคนนะฮะที่ทำให้วันนี้ของผมเป็นวันที่แบบโคตรวุ่นวายอ่ะ ผมก็คงจะแบบยกตำแหน่งนะฮะ คนที่ทำให้เราเจ็บโยนไปที่เขาแน่นอนจริงไหมคุณผู้ฟัง เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่เจ็บมันคือผมอ่ะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องบอกว่าเขาคือคนที่ทำให้ผมเจ็บ แต่มองจริงๆนะ ผมว่าเหรียญมันไม่ได้มีสองด้านนะคุณผู้ฟัง มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหยิบเอามุมไหนของเหรียญมันขึ้นมามองอ่ะ จะตะแคงนะฮะ จะหมุนให้ครบ 360 องศา เราก็จะเห็นเหรียญนั้นในมุมมองที่มันต่างกันออกไปอ่ะ เหตุการณ์ที่เราเจอในชีวิตก็เช่นเดียวกันนะครับ คือไม่มีใครหรอกที่จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในตอนนั้นได้ครบทุกมิติอ่ะ แต่อย่างน้อยนะฮะ ผมก็คิดว่าเราก็จะรู้สึกกับมุมที่เราเห็นได้ชัดที่สุดอ่ะ มุมที่เราคิดว่ามันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะฮะ ผมใส่ในวงเล็บไม่ได้หนึ่งนะฮะว่าเป็นแบบเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในมุมมองของเราอ่ะ มันก็เหมือน เลข6กับเลข9อ่ะคุณผู้ฟัง คือมันจะเป็นเลขอะไรก็ขึ้นอยู่กับว่า เรายืนอยู่ฝั่งไหนนะ ผมไม่แปลกใจนะ ถ้าใครสักคนจะพูดถึงผมในมุมที่เขารู้สึกเหมือนผมเป็นคนกระทำเขาอะ เหมือนเขาเป็นผู้ถูกกระทำอะ แล้วมันก็ไม่น่าแปลกใจนะฮะ ถ้าผมจะเป็นคนที่พูดว่าใครสักคนก็เป็นคนกระทำผมเช่นเดียวกันจริงไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะความจริงมันคืออะไรคุณผู้ฟัง ความจริงที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วมันคืออะไรอ่ะ ผมว่าบางทีมันก็ไม่มีใครรู้หรอกนะฮะเพราะว่าเรารับรู้ในสิ่งที่เราเห็นน่ะแล้วเราก็รู้สึกกับมันน่ะ เราต่างเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของใครสักคนนะฮะ เป็นประโยคที่พอได้ยินแล้วได้ยินอีกก็รู้สึกเหมือนสะอึกขึ้นไปชั่วขณะเหมือนกันนะ ที่สะอึกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนร้ายในชีวิตของใครหลายๆคนนะฮะคืออันนั้นชินมากแล้วก็ไม่ได้แคร์อะไรเลยนะฮะ แต่ว่าที่รู้สึกสะอึกเนี่ยก็เพราะว่ามันมีบางครั้งด้วยหรือเปล่านะฮะที่เราต่างหากเนี่ยเป็นคนเล่าให้คนอื่นเป็นตัวร้ายในชีวิตของเราเองอะ ผมมาคิดดูนะฮะ บางทีอะ เราก็ไม่เหมาะที่จะเล่าเรื่องตัวเองที่เราเจอให้ใครสักคนฟังนะฮะ รวมถึงเล่าให้ตัวเราเองฟังด้วยนะฮะ เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าเราอ่ะ จะเล่าในมุมมองที่เราเห็นน่ะเรารู้สึก แล้วก็เราสัมผัสได้จากเหตุการณ์ตรงนั้นนะฮะ แต่มันไม่ใช่ความจริงที่เกิดขึ้นจากแบบทุกมุมมองของทุกๆคนในเหตุการณ์นั้นน่ะ แต่เป็นเรื่องเล่าที่มันเคล้าไปด้วยความรู้สึกของตัวเองที่ปะปนเข้าไปอย่างเต็มเปี่ยมอ่ะ เราเล่าเรื่องนะฮะที่เชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นให้ตัวเองฟังอ่ะ บอกตัวเองทุกวันว่าใครบางคนหรือใครสักคนเนี่ยมีส่วนทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นแบบนั้น นั่นก็เลยทำให้แบบพฤติกรรมของเราอ่ะกลายเป็นแบบที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะฮะ ซึ่งบางทีอ่ะเราก็ต้องลองสังเกตตัวเองดีๆว่า เรามีพฤติกรรมการเล่าเรื่องให้ตัวเองแบบนั้นฟังอยู่หรือเปล่านะฮะ เป็นเรื่องธรรมดานะฮะที่เราจะเล่าเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องทั้งหมดให้ใครสักคนฟังนะฮะผมก็เคยเป็นบางทีเล่าพอดแคสต์ให้คุณผู้ฟังฟังคุณผู้ฟังจะรู้ได้ยังไงว่าผมเล่าเรื่องจริงทั้งหมดถูกปะคุณผู้ฟังจะรู้ได้ไงว่าผมเล่าในทุกๆมุมทั้งหมดถูกไหม มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะเล่าเรื่องแบบนี้ให้ใครสักคนฟังนะเราก็จะพยายามลุ้นว่าจะมีคนเข้าข้างเราไหมอ่ะจะมีคนที่เขาจะเห็นด้วยกับเราแล้วเขาจะบอกกับเราว่าเฮ้ยมันแย่จริงๆเลยในสิ่งที่เราเจอมาทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนั้นแบบนี้ โดยปราศจากบริบทอื่นๆหรือว่าสิ่งแวดล้อมอื่นๆที่มีส่วนในการตัดสินใจอย่างแท้จริงที่สุดท้ายแล้วอ่ะเราไม่ได้ให้บริบทนั้นกับคนฟังไปอ่ะ แล้วถ้าเราจะเล่าว่าเราผิดนะคุณผู้ฟังผมว่าเราก็จะบอกว่าผมก็ผิดอยู่บ้างอะคุณผู้ฟังเรื่องนี้จริงๆเรื่องนี้ผมก็ผิดบ้างนะแต่ก็ไม่ใช่ในปริมาณที่ผมควรจะได้รับความเจ็บปวดอะไรขนาดนี้ถูกปะเราก็จะแอบว่าเราเป็นคนแบบถูกกระทำอยู่ตลอดเวลา แต่เราก็ไม่รู้เลยว่า ในบางครั้งอะตัวเราเองอะก็คือคนที่ไม่น่าไว้วางใจที่สุดอะ เพราะไม่ว่าเราจะเล่าให้ใครฟังนะ เราก็ไม่ใช่คนที่ร้ายที่สุดอยู่ดีอะ แต่มันจะเป็นเรื่องแปลกนะครับ ถ้าเรามองว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ที่บอกว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือการบอกเล่าเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรู้สึกให้ตัวเองฟังอะ ทำให้เราคลาดเคลื่อนจากความจริงนะที่สุดท้ายแล้วอะ ตัวเองหรือว่าตัวเราเนี่ยควรจะเข้าไปปรับปรุงนะฮะ เราอาจจะไม่เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดณเวลาที่มันเกิดขึ้นนะฮะ แต่ก็อย่าเชื่อทั้งหมดที่ตัวเองกำลังรู้สึกนะฮะ เพราะว่าบางครั้งอะ ความรู้สึกก็ไม่ใช่ความจริงนะคุณผู้ฟัง ความรู้สึกบางครั้งมันไม่ใช่ความจริงนะสิ่งที่เรารู้สึกอยู่อะ มันเป็นอารมณ์อะมันเป็น emotional อะมันไม่ใช่ความจริงอะ แต่ความจริงต่างหากที่บางทีอะ เราเองก็ไม่กล้าที่จะยอมรับที่จะเข้าไปรู้สึกกับมันนะ เราต่างเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของใครสักคนนะฮะ แต่ถ้าลองตั้งใจฟังดีๆนะครับ คนร้ายที่แท้จริงอ่ะอาจจะเป็นคนที่กำลังเล่าเรื่องนั้นให้ใครต่อใครฟังอยู่ก็เป็นได้นะฮะ ตัวเราเองอ่ะ ก็น่าจะรู้ดีฮะ